ขั้นตอนการเพิ่มไซต์นะครับ อันนี้ก็จะใช้ในกรณีที่เราต้องการตั้งค่าช่วงเวลานะครับ ให้กับตัวเครื่องสแกนนั่นเองนะครับ ก็ ขั้นตอนแรกก็ให้ไปที่เมนูนะครับ ตรงนี้ จากนั้นเลือกศูนย์อุปกรณ์นะครับ จากนั้นจะมีเมนูที่เขียนคำว่าไซต์อยู่นะครับ ให้ทำการกดตรงนี้ ซึ่ง ปกติแล้วนะครับของระบบนะครับจะมีไซต์มาให้เป็น default เลย ซึ่งแต่จะเป็น time zone ที่เป็นบวก7นะครับ เราต้องทำการตั้งค่าให้เป็นไทยนะครับ โดยการ ที่ไปกดตรงเมนูเพิ่มนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทำการใส่ชื่อของไซต์ได้เลยนะครับ อาจจะใส่เป็น Thailand นะครับ โซนเวลานะครับ ก็ให้เลือกโซนเวลาที่ประเทศไทยใช้เลยก็คือเป็นโซนบวก7นั่นเองนะครับ จะมีเขียนคำว่า Thailand อยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรากรอกนะครับ ประเทศ นะครับที่เป็นประเทศไทย นะครับ จากนั้นก็กรอกรายละเอียดเกี่ยวกับจังหวัดหรือเมืองนะครับ หรือจะไม่ทำการกรอกก็ทำการกรอกแค่ที่อยู่เฉยๆก็ได้นะครับ และทำการกดบันทึก นะครับ ระบบจะมีชื่อไซต์ขึ้นมาให้นะครับ ตรงนี้แล้วก็โซนเวลาจะเป็นไทยได้เลยเป็นไทยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการไปเปลี่ยนที่ตัวอุปกรณ์ได้เลยนะครับ หรือขั้นตอนของการ เพิ่มอุปกรณ์มาตอนแรกนะครับ จะมีให้เราตั้งค่าไซต์นะครับ ก็สามารถทำจากตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เสร็จสิ้นการสร้างไซต์เพื่อบอกโซนเวลาของตัวอุปกรณ์นั่นเอง